ฮายไงครับทุกคนครับสวัสดีครับอยู่กับนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับวันนี้ผมเข้าเกมมาตอน4ทุ่มนะครับของวันที่เท่าไหร่ของวันที่28นะครับก็คือจะไปวันที่29แล้วนะครับเขาแจกเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวกาชา2ใบนะครับ คือเขาประกาศแบบโอ้ตอนที่เขาจะเริ่มไลฟ์ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยประกาศเอาไว้เยอะมากแล้วว่าเดี๋ยวจะแจกตัวกาชานะแต่ว่าก็แจกแค่2ใบนะครับแต่ก็ยังดีที่เขาแจกเนาะดีกว่าเขาให้1ใบนะครับอย่างน้อยก็2ใบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลย นะครับช่วงนี้มีการ spoil นะครับ spoil ของทางการเข้ามาแล้วนะครับก็คือทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Twitter ญี่ปุ่นนะครับฝั่งเพจทางการ Ranger ประเทศไทยแล้วก็ฝั่ง Official ของไต้หวันเหมือนกันนะครับคือ3ช่องทาง spoil พร้อมกันหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปเดียวกันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่านะครับพอรูปออกมาแล้วเนี่ยใครๆก็ต้องแบบไปหาไปค้นนะครับแล้วก็ไปเจออยู่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับก็คือน้อง Frieren นั่นเองนะครับก็คือเป็นเรื่องเดียวแล้วนะครับที่ตรงทุกอย่างเลยนะครับแล้วแถมรูปที่เขาใบ้มาเป็นดาวตกเนี่ยมันไปตรงกันกับในฉากของตอนที่1นะครับของเรื่องนี้ด้วยนะครับคือแบบ ในตอนที่1นี่คือดาวตกคือแบบเดียวกันเป๊ะพื้นหลังคือแบบเดียวกันเป๊ะถ้าใครดูในรูปฝั่งนี้ที่ผมทำไว้ให้เนี่ยนะครับก็คือจะรู้เลยว่า มันคืออันเดียวกันเลยนะครับผมใส่ซ้อนกันเห็นไหมผมเอารูปจากผมแคปรูปจากในอนิเมะเนี่ยมาวางใช่ไหมแล้วก็เอารูปจากเพจทางการที่เขา spoil เนี่ยเอามาวางทับกันคือมันแทบจะเนียนเลย คือมันแทบจะเนียนเลยถ้าผมไม่ใส่เงาขอบๆนิดนึงเนี่ยคือนึกว่าเป็นรูปเดียวกันเลยนั่นเองนะครับสรุปก็คือเป็นเรื่องนี้เนาะนะครับส่วนตัวละครเนี่ยโอ้โหผมก็ยังดีที่ผมเนี่ยไปไล่ดูจนจบมาแล้วทั้งหมด13ตอนใช่ไหมนะครับแต่ก็ยังไม่จบดีนะครับยังมีเรื่องราวต่อยอดอีกเยอะนะครับเรื่องนี้เป็นแนวแบบแนวน้ำตาซึมหน่อยนะครับถ้าใครอยากดูก็ไปตามดูได้นั่นเองนะครับ เบื้องต้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดังเลยก็ว่าได้นะครับในญี่ปุ่นแล้วก็ในไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสายที่ไม่ดูอนิเมะเลยเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสายเมะเขาน่าจะรู้จักเรื่องนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวละครในเซตในเรื่องเนี่ยนะครับมันจะมี4ตัวเดิมที่เป็นตัวเปิดเรื่องนะครับเป็น4ผู้กล้านะแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอีก4คนใหม่นะครับมันเปลี่ยนแบบมันเปลี่ยน3คนดิมันแค่เปลี่ยนแก๊งกันเฉยๆเปลี่ยนตีผู้กล้าเฉยๆนะครับเพราะว่า3คนที่เป็นแก๊งเดิมเนี่ยคือตายไปหมดแล้วทั้ง3คนแล้วก็จะยังอยู่แค่ฝั่งของ Frieren เท่านั้นนะครับที่เป็นเอลฟ์อายุพันกว่าปี <laughs> น้องพันกว่าปีแต่น้องก็ยังน่ารักอยู่นะครับแล้วก็ตัวละครใหม่ที่เป็นผู้กล้ายุคใหม่นะครับทั้งอีก3คนที่โผล่ขึ้นมาเนาะนักบวชสายต่อนักบวชนักรบนะครับสายเวทอีก2คนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับทีนี้เนี่ยในตัวละครมันมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 ตัวมันมีทั้งหมด7ตัวนะครับในเนื้อเรื่องที่มันโผล่เข้ามาจนถึงตอน13ผมก็เลยคิดว่า ตัวละครที่จะมาเนี่ยนะครับแน่นอนเลยก็คือตัวละคร4ตัวหลักเนี่ยต้องมาแน่ๆนะครับก็คือผู้กล้าทั้ง4คนที่เป็นผู้กล้าปราบจอมมารได้ทั้ง4คนนะครับก็จะเป็นใครบ้าง จำชื่อไม่ได้นะครับก็คือทั้งหมด4คนคนเก่านะครับและผมคิดว่าอีก2คนน่าจะห้อยตามมาด้วยนะครับก็คือจะเป็น ชื่ออะไรนะ <laughs> ผมจำชื่อน้องไม่ได้ น้องอะไรนะน้อง อ่านว่าอะไรน้องไอ้น้องหัวม่วงๆอ่ะ น้องฟรีนเนาะน้องเฟรนน้องเฟิร์นแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวขวานไฟที่เป็นลูกน้องนะครับของซิกปะ น้องชื่ออะไรสักอย่างผมจำชื่อน้องไม่ได้แล้วนะ นั่นเองนะครับก็จะมา2ตัวเนี่ยส่วนไอ้นักบวชที่โผล่มาตอนแบบท้ายๆเนี่ยยังน่าจะยังไม่ได้เข้ามาในเกมนะครับเพราะว่าบทมันยังมีน้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าตัวละครน่าจะมา6ตัวเลยคล้ายๆกับรอบของ Re:Zero นะครับใช่ไหมรอบของ Re:Zero เนี่ยตัวละครมาทั้งหมด6ตัวแล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยไปอยู่ใน skill ของใครบางคนใช่ไหมรอบ Re:Zero นะครับแล้วผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยก็น่าจะใช่เหมือนกันนะครับก็คือมาทั้งหมด6ตัวแล้วก็จะมีตัวนึงเนี่ยแอบแฝงอยู่ใน skill ใครสักคนหนึ่งแน่ๆนะครับหรืออาจจะเอามาเป็นแบบ เป็นแค่รูปภาพเป็นแค่ puzzle อะไรก็ได้นะครับแต่ที่แน่ผมว่ามาแน่ๆทั้งหมด6ตัวนะครับยกเว้นตัวนักบวชตัวใหม่ตัวเดียวนะครับที่แบบเป็นตัวละครที่เพิ่งมาในตอนท้ายๆนั่นเองนะครับผมส่วน combo อะไรหรือธาตุอะไรเนี่ยนะครับผมว่าเราเดาได้ไม่ยากผมว่าผมเดาจาก เดาจากเนื้อเรื่องเดาจากสีผมเนี่ยนะครับก็คือน่าจะรู้ได้เลยว่าแต่ละตัวนี่เป็นตัวอะไรแล้วก็ถ้าถามว่าไอตัวที่เป็นบอส raid ที่เป็นตัวแจกฟรีเป็นตัวอะไรเนี่ยผมคิดว่าผมเดาถูกว่าเป็นตัวอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเดากันในคลิปหน้าดีกว่านะครับผม <laughs> ง่ายดีนะครับสำหรับ Frieren นะครับเดี๋ยวไปเล่น PVP กันนะครับก่อนที่มันจะอัปเดตนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับอีก 2-3 วันเองนะครับก็จะเริ่มอัปเดตแล้วนะครับวันที่ 31 นะครับก็จะเริ่มอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ collabo รอบนี้เนาะใครที่ยังไม่ได้เติมพวกเติม pass ยังไม่ได้เก็บของอะไรเงี้ยนะครับก็ไปเติมกันได้นะครับก่อนที่มันจะหมดอายุก่อนนะครับเราเติมไม่ทันนะครับเราเติมรับของไม่ทันนี่นะฮะ Frieren มานะครับเป็นชื่อไทยมันคืออะไรนะ ชื่อไทยมันคือ คำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับผมไปนั่งดูมานะครับนั่งดูจนจบแล้วก็ เรียกได้ว่ามีฉากที่กินใจเยอะมากๆ ไม่รู้ดิว่าเราเป็นว่าผมเป็นคนแบบเป็นคนเขาเรียกว่าไงเป็นคนแบบอ่อนไหวด้วยหรือเปล่านะครับที่แบบเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบซึมตามเลยนะฮะคือเนื้อเรื่องคือมันแบบ คือมันไปทีละคนอันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็คืออาจจะข้ามๆไปก่อนก็ได้ครับก็คือแบบมันหายไปทีละคนตามลำดับเลยนะครับในเนื้อเรื่องอะเนาะแล้วก็เหมือนกับได้ลูกศิษย์มาแทนของแต่ละคนนะครับก็ยกเว้น ผู้กล้าฮิมิลป่ะยกเว้นผู้กล้าฮิมิลที่ไม่มีลูกศิษย์นะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมีลูกศิษย์หมดเลยนะครับทั้งไอตัวที่เป็นนักบวชก็มีลูกศิษย์นะครับไอตัวที่เป็น นักรบก็มีลูกศิษย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าฮิเมลเนี่ยไม่มีลูกศิษย์เลยนะครับก็คือฮิเมลไปก่อนเลยคนแรกนะครับในตอนที่1เลย <laughs> คือโหดร้ายมากพระเอกตายตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับแล้วแบบเหมือนนางเอกฝังใจมากนะครับที่ อะไรนะน้องชื่ออะไรนะ Frieren น้องชื่อ Frieren นะครับ Frieren เราก็คือแบบแบบเหมือนเศร้าๆซึมๆไปเลยนะครับแล้วก็คิดถึงพระเอกอยู่ตลอดเวลาเลยคือแบบเป็นอะไรที่แบบสุดมากเลยครับเรื่องนี้ดูไปก็คือแบบโอ้โหสงสารนางเอก <laughs> นะครับแล้วก็แบบมันก็มีมุกฮาๆบ้างนะครับมีมุกตลกมีนู่นนี่นั่นบ้างนะครับพอให้เราแบบเราขำขันได้ไม่ได้แบบมัน dark ตลอดเวลาหรือแบบให้เราดูอารมณ์ไม่ดีตลอดเวลาเนาะ นะแล้วก็เนื้อหาส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับ ความทรงจำเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับอดีตเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยก็คือจะเป็นตัวน้อง Frieren เลยนะครับเป็นที่แบบเป็นตัวที่อายุยืนมากๆการที่อายุยืนมากๆเนี่ยทำให้เห็นนะครับเห็นหรือพบเจอกับคนที่รักเนี่ยนะครับต้องจากไปก่อนโดยที่เราเนี่ยยังไม่ตายนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โห <laughs> เข้มข้นนะเจ้มจนจริงๆเรื่องนี้คือเนื้อหาคือแบบเจ้มจนมากเลยครับแบบโอ้โหนั่งดูคือแบบโอ้โห เขียนบทมาได้แบบอันนี้มากเลยอ่ะผมคิดว่าเขียนบทมาดีนะเขาเขียนบทมาดีมากนะครับ แล้วก็ภาพก็ จะเรียกว่าไงดีอ่ะภาพมันไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการทำแอนิเมชันมันดูแปลกๆไปนิดนึงมันดูแบบกระตุกกระตุกนิดนึงอ่ะ <laughs> มันเหมือนมันไม่ใช่แบบ60 frame rate อะไรเงี้ยนะครับมันเป็นเหมือนเป็น30นะครับในบางจังหวะผมก็เลยแบบอาจจะดูสะกิดสะกิดตานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับลายเส้นก็ถือว่าโอเค นะครับลายเส้นก็ถือโอเคอยู่เนาะ อ่ะเล่น PVP กันก่อนนะครับก่อนที่ตัวละครใหม่จะเข้ามานะครับแล้วก็ผมแน่ใจว่า ค่อนข้างแน่ใจเลยว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมี ไม่ skill ก็ความสามารถใหม่ผมคิดว่านะ ผมคาดว่าเดือนหน้าเนี่ยไม่ skill ก็ความสามารถใหม่ผมว่าต้องมา มันน่าจะเป็นรอบทดสอบแหละนะครับเดือนหน้าน่าจะเป็นรอบทดสอบ skill อะไรบางอย่างผมว่ามาแน่ๆนะครับอาจจะเป็นความสามารถ hyper แบบโกงๆหรือเปล่าหรือจะเป็น skill แบบใหม่เลยนะครับอาจจะเป็น skill ที่หลายๆคนร้องขอไปก็ได้นะครับเป็น skill ที่แบบแปลกๆที่แบบโอ้เอาแล้วเว้ยอะไรเงี้ยนะครับ skill ป่วนๆล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นลำนำใช่ไหมน่าจะเป็น skill ลำนำที่ป่วนแบบล่าสุดเลย นะครับที่ออกมาแบบใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นความสามารถ hyper เนี่ยก็จะเป็นหยุดเวลา ใช่ไหม จะเป็นหยุดเวลากับไม่ใช่ดิพลีชีพไม่ใช่พลีชีพลอบสังหารนะครับความสามารถ hyper ที่เป็นของโคลาโบเนี่ยที่ออกมาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นของพลีชีพนะครับส่วน barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยมันยังอยู่ของแสงมืดแค่2ตัวผมคิดว่า barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยอาจจะยังไม่อยู่ในโคลาโบหรอกนะครับเพราะว่าตัวโคลาโบอ่ะมันแบบมันใช้ง่ายมันปั้นง่ายเนาะนะครับถ้า barrier สมบูรณ์แบบกันแบบเยอะมันก็จะแบบตาฆ่ากันไม่ตายสักทีนะครับแล้วมันจะยื้อกันมากเกินไปนะครับ barrier สมบูรณ์แบบอาจจะยังไม่มานะครับในรอบของเดือนหน้านี้กุมภาพันธ์แต่ว่า skill ใหม่กับความสามารถใหม่ผมว่าต้องมีครับ ความสามารถใหม่กับ skill ใหม่ผมว่ายังไงก็ต้องมีเว้ย แต่ก็ต้องมาดูกันก่อนว่ามันจะโหดไหมนะครับหรือมันแบบจะเป็นแค่รุ่นทดลองหรือเปล่าเป็นแบบเหมือนตอนเพิ่มแร่มาเพิ่มแร่300หน่วยมาก่อนแล้วก็ 1,000 หน่วยเข้ามาทีหลังนะครับหรือมันจะเป็นแบบรอบชิมลางก่อนก็คือเอา skill เนี่ยเข้ามาทดสอบก่อนใน collabo นี้แล้วก็พอเป็นอีเวนต์แสงมืดหรือเป็น collabo หลังๆเนี่ยเขาค่อยจัดเต็มแบบเต็มที่นะครับ อย่างเช่น สมมตินะ สมมุติเป็นแบบ อะไรดีอะเหมือนที่เราคุยกันในไลฟ์ก็คือจะเป็นแบบ skill สังหารศัตรูแน่นอน1ตัวอะไรเงี้ยนะครับก็คือแบบ ตอนมาเนี่ยก็คือแบบอาจจะเป็นสุ่มสังหารศัตรูมีโอกาส 50% ที่จะสุ่มสังหารศัตรู 50% นะครับทุกๆครั้งในการใช้ skill อาจจะอยู่ใน skill โจมตีก็ได้นะครับพอใช้ skill โจมตีปั๊บก็บังคับตายไปเลย1ตัวนะครับแต่พอเป็นแบบเข้ามาแบบเน้นๆอีกทีนึงก็คือมารอบ2ก็จะเป็นแบบสังหารศัตรูรอบ2อะไรเงี้ยแบบห้อยเลข2มานะครับเหมือนกับเพิ่มแร่1เพิ่มแร่2นะครับแบบห้อยเลข2มาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันเนาะว่ามันจะโหดไหมนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะวนครับ รอบนี้ถ้ามันจะวนมันน่าจะเป็น 1,000 หน่วยครับถ้ามันวนนะครับน่าจะเป็น 1,000 หน่วยเฮ้ยแต่ว่าตัวละคร 1,000 หน่วยนี่ก็ค่อนข้าง OP เหมือนกันนะครับถ้าแบบออกมาเยอะๆแล้วก็ใช้หลายๆตัวเนี่ยเรา combo เพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยก็มีผลเหมือนกัน โอ้โหแล้วตอนนี้ทำไมทีมเราโดน stun อะไรอลังการขนาดนั้นนะ โอ้โหเจอสล็อต stun แบบโอ้โห ไม่ได้กินเลยครับ นี่เห็นไหมอันนี้แค่โทวะตัวเดียวนะครับที่เพิ่มแร่ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่โทวะ โอลิเวอร์กับโทวะนะครับ2ตัวช่วยกันแบบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยดูดินี่ยังติดดีแล้วก็ยังแบบปั่นป่วนได้ขนาดนี้นะครับเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยก็ถ้าอยู่ในตัวละครที่ดีแล้วก็อยู่ในตัวโกงๆเนี่ยแน่นอนครับมันช่วยทีมได้เยอะเหมือนกัน นะครับนี่โอ้โห แล้วคือแบบเอาเพิ่มแร่ 1,000 มาบวกกับตัดแร่ด้วยโอ้โห โอ้ผมสู้บาวล็อกไม่ได้ครับทุกคนบาวล็อกคือเขาใส่ skill มาแบบตุบตับตุบตับตุบตับนะครับไม่เราทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็สล็อตเขา summon ขวางขนาดนี้เราทำอะไรไม่ได้จริงๆมีใครโมโหไหมเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยคือจังหวะผมดันไปมันมีโอกาสชนะสูงมากแต่กลับกลายเป็นว่าโดนสล็อต stun summon stun summon เรื่อยๆจนดันกลับมาได้นะครับงงกับตัวเองว่า โอ้สล็อตเขาคือแม่นมากนะครับ summon มีโดนแน่นอนด้วยเหรอก็ไม่มีเนาะ summon ก็ไม่มี สล็อต summon ก็ไม่มีโดนแน่นอนนะครับทีมนี้ก็ไม่มีโดนแน่นอนเนาะแต่ว่าก็แพ้ แพ้แบบแปลกๆ <laughs> เป็นอะไรที่แบบแพ้ได้ยังไงนะครับทั้งที่โดนแน่นอนแล้วก็5ชิ้น เดี๋ยวเล่น PVP อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับปิดท้ายเนาะโอ้โห โอ้โหเยอะเกินไปละ เยอะเกินไปตัวละครโอ้โห9ดาวแม็กเยอะมาก มันเพิ่งรีมาจาก Master 3ด้วยนะครับมันก็เลยจะเจอแต่อะไรที่มันหนักๆนะครับเจอแต่อะไรที่มันหนักหน่วงมาก โอ้โดนแน่นอนเยอะมากเลยอะ อันดูปิด9ดาวแม็กโอ้ยริโมรุโอ้โห เคยโดนแน่นอนด้วยไหนลองของริโมรุหน่อยสิเพิ่มแร่2แล้วก็ฟื้นพลังเอ้ย มีคนเอาริโมรุกลับมาใช้ว่ะครบรอบ1ปีนะครับเดือนหน้าริโมรุจะครบรอบ1ปีแล้วนะครับที่น้องได้เข้ามาสู่เกม Ranger เนาะริโมรุ2นะครับครบรอบ1ปี อาจจะแบบเฮ้ยถ้าเขาอัปเดตเดือนหน้ามาแล้วริโมรุเก่งขึ้นทำไงทีเนี้ย อยู่ๆก็แบบ แอบปรับย้อนหลังอย่างเงี้ยแล้วริมูรุเก่งขึ้นเฉยเลยอะไรเงี้ยเอ้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ปกติมันทำไม่ได้อยู่แล้วเนาะปกติแล้วตัว collabo จะทำให้กากนะครับแต่ก็ไม่เห็นมีจะทำให้มันเก่งขึ้นเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ทำได้นะถ้าถามว่าจะทำให้มันเก่งได้ไหมทำได้นะ คือทำได้นะคือถ้าเขา nerf ได้เขาก็ต้อง buff ให้มันเก่งได้ภายในเดือนอื่นๆนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยพี่มันเป็นลิขสิทธิ์นี่นะครับถ้ามันข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยมันก็คือแตะต้องไม่ได้แต่สังเกตอะไรไหมพอข้ามเดือนไปแบบนานๆแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ไป nerf ไม่ให้มันเก่งนะครับ แล้วมันจะแตะตัวละครไม่ได้ยังไงนะครับมันแตะได้ครับแต่ว่าผู้พัฒนาเขาต้องการให้มันกากลงเพื่อขายของใหม่นะครับเขาไม่ได้ต้องการให้มันโหดขึ้นอยู่แล้ว ก็เป็นการ nerf ลงแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละคร collabo เนาะอ่ะเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาแจ้งข่าวสารนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าเป็น collabo ของ คำอธิษฐานในวันที่จากลาใช่ไหมชื่ออนิเมะมัน คำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับก็คือ Frieren นั่นเอง นะครับนี่ก็จากหลักฐานนะครับที่เรารวบรวมกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับแล้วก็คนดูก็มาบอกผมคอมเมนต์นะครับช่วยๆกันแล้วก็หาข้อมูลกันจนได้จนสุดท้ายเนี่ยก็เจอข้อมูลที่มันตรงกันกับทุกคำใบ้ทั้งหมด10 คำเลยนะครับทั้งหมด10 คำที่เราได้มานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีอีกนะครับวันที่29วันนี้ตอน 10 โมงเช้าก็น่าจะมีอีกนะครับวันที่30ก็น่าจะมีอีกนะครับวันที่30น่าจะเป็นเฉลยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ 10 โมงเช้าที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเงาตัวละครมาแล้วก็ได้นะครับเป็นเงามาก่อนนะครับตอนนี้คือมันเป็นดาวตกมาแล้ววันนี้นะครับต้องเป็นเงาแล้วพรุ่งนี้นะครับวันที่30จะเป็นเฉลยแล้วก็31ก็จะเป็น อัปเดตนั่นเองนะครับก็ไว้แค่นี้กันนะครับสำหรับการมาพูดถึง collabo นะครับสรุปกันแน่ว่าเป็นเรื่องอะไรนั่นเองนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี้ไปครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเดากันว่าจะเป็นสายอะไรบ้างแล้วก็ตัวละครอะไรจะมาดังอะไรจะมากันบ้างนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาเดากันนะ